สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคัดลูกกบครับ เป็นลูกกบ ที่ผมเอามาเลี้ยงไว้ เพราะว่าย้ายบ่อมาจากฝั่งฝั่งทางนี้ครับ ย้ายก็มาไว้ทางนี้ครับ ตอนนี้มันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เขาจะกินตัวเล็กครับ ผมต้องย้ายตัวเล็กกลับคืนไป เพราะว่าอย่างนั้นตัวใหญ่เขาจะกินหมดครับ ตอนนี้ผมก็ให้อาหารเรียบร้อยแล้วครับ ล้างเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้ เขาก็โตเร็วมากครับ พอย้ายมาประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่า เขาก็โตแล้วครับ ผมก็จะจับตัวที่เล็กที่สุดครับ ที่เขาจะโดนโดนตัวใหญ่กินครับ นี่ครับ ตัวขนาดนี้ครับ ตัวนี้ก็คือเขาโดนตัวใหญ่กินแน่นอนครับ เขากินอาหารไม่ได้เราต้องย้ายโยนไปฝั่งนี้เลยครับ เพราะว่ากบไม่เป็นไรครับ เยอะมากครับ เพราะว่าลูกกบเรา มีสองสามขนาดครับ คัดสามรอบครับ ถ้าไม่คัดก็จะเหลือรอบเดียว แล้วก็จะใหญ่เลยตัวตัวแรกก็จะใหญ่ครับ แล้วก็ กบเราก็เหลือน้อยลงครับ ถ้าเราไม่คัดครับ นี่ครับตัวขนาดนี้ก็ตัวเล็กครับ นี่อุ้ย เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหญ่ให้เพื่อนๆดูครับ ตัวขนาดนี้เขาสามารถกินได้สองตัวครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับ เขาสามารถกิน ลูกกบ ที่อยู่ในบ่อเนี่ยสามสี่ตัวได้ครับตัวขนาดนี้ ลูกกบเราก็มีหลายขนาดนะครับ สองสามขนาด มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ โยนเข้าไปฝั่งทางนี้เลยครับ ก็ตอนนี้ ที่ฟาร์มก็ ปิดบ่อแล้วครับ ก็หยุดรับ ขายลูกกบแล้วครับ รอปีหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมจะเลี้ยงเองครับ เพราะว่าลูกกบไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะเลี้ยงเลี้ยงไว้เองหมดเลยครับ ตัวไหนที่เล็กเขาไม่กล้าออกมากินอาหารครับ เพราะว่าเขากลัวตัวใหญ่กินครับ เขาจะซุกอยู่ในผักตบชวาที่ผมเอาใส่ ว่าเขาออกมาถ้าตัวใหญ่เขาหิวเขาจะกินเลย เพราะกบเนี่ยเขาจะกินกันเองครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเลี้ยงกบก็ ต้องหัดเลี้ยงครับ ก็ไปซื้อบ่อมาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้ซื้อบ่อมาบ่อผ้าใบ แล้วก็ซื้อลูกกบ ตอนแรกๆเราก็เลี้ยงน้อยลงครับ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะครับ เลี้ยงอยู่ประมาณสักร้อยสองร้อยตัวดูก่อนครับทดลองก่อน ถ้าเราเลี้ยงสำเร็จแล้วก็เพิ่มจำนวนกบขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าเราเลี้ยงไว้กินเองครับ เลี้ยงไว้ขายตามบ้านเนี่ยก็จะได้กำไรครับ ถ้าเราเลี้ยงเป็นอาชีพใหญ่เราก็ต้องผลิตลูกกบเองครับ จะจะสำเร็จครับ อย่างนั้นขาดทุนแน่นอนครับ กบก็ผมให้อาหารแล้วครับ เยอะเลยครับ ส่วนใหญ่กบเขาจะกินอาหารตอนเย็นเยอะส่วนใหญ่ครับ ตอนเช้าเขาไม่ค่อยได้กินอาหารครับ ถ้าเขาไม่หิวจะจัด แต่ผมให้เบอร์หนึ่งก่อนครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็จะให้เบอร์สอง ไล่ระดับไปเรื่อยๆถึงเบอร์สามสุดท้ายครับ ก็คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะค่อยๆคัดลูกกบไปเรื่อยๆก่อนครับ สวัสดีครับ